สวัสดีกันทุกคนทุกท่านกันอีกเช่นเคยครับวันนี้มาอยู่ในรายการแผนเกมเมอร์ทีวี วันนี้ผมก็จะมาสอนแต่งรถนะครับในเกม RABABA ครับผม อ่ะใครอีกวะ ก็อาจ แหลก เพราะเครื่องมันกากครับเครื่องกาก เอาอีเหี้ยอีเหี้ยอีสัตว์อือมาแล้วมาแล้ว ครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับนี่ครับผมก็จะมาสอนแต่งคันนี้นะครับผม ก็คลิกไปข้างโกนะครับคลิกเข้าไปก็แรกจะเป็นพวกสีรถครับ ผมจะเป็นสีแดงครับผม อันที่สองจะเป็นไฟตาครับ ไฟหน้ารถนะครับผมผมก็จะเป็นสีน้ำเงินอันนี้จะเป็นพวกคาร์บอนนะครับผม อ่ะ นี่นะครับ ก็สามารถปรับได้ครับ อ่าก็เสร็จ เรียบร้อยนะครับ แล้วมาดูท้ายๆครับผม ก็จะใส่แนวรูป X ก็ขยาย จะ ทำให้มันพอดีครับผม อ่าพอดี พอดีแล้ว แล้วก็มาเอา ควันครับ ให้มันสมจริง อ่าก็ได้ควันมาแล้วครับอ่า ก็เปลี่ยนสีครับเป็นสีดำ เอาเอา สมมุติควันท่ออยู่ทางนี้นะครับผม ก็ใส่ แบบนี้นะครับ นี่ครับก็สวยงาม อันที่สามจะเป็นสีกระจกครับแต่นี้เปลี่ยนไม่ได้ครับเปลี่ยนอะไรไม่รู้ ที่สองจะเป็น ภายในครับ สามารถ ปรับได้ครับ ก็จะเป็นอันเดิมๆครับ อันที่สองครับจะเป็นพวกเกี่ยวกับล้อแม็กครับ ผมก็จะทำล้อหลังก่อนครับ ความใหญ่ของยางก็เท่านี้ครับ อ่าพอดีครับ นี่ครับก็ทำยางหน้าเลยครับ อ่าพอดีและ ก็ อ้าวอันนี้จะเป็นพวกจานเบรกนะครับ จานเบรกก็จะเป็นสีเขียวอันนี้จะเป็นล้อแม็กครับข้างใต้ครับ เอา แน่นะครับ ที่สองนี่ครับเป็นควันครับข้างใต้เนี่ยนะครับ มีหลากหลายสีให้เลือกครับ นี่จะเป็นสีแม็กครับผม ผมก็จะเป็นแบบอย่างนี้ครับ อันนี้จะเป็นโหลดต่ำโหลดเตี้ยนะครับ ให้ ทุกคนนี่ครับที่ผมกดอยู่กด ค้างอยู่นะครับให้ปรับเป็นอันแรกเลยครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับรถจะแรงนะครับ วันนี้ไม่มีเวลาเทสครับส่วนคลิปนี้ผมก็จะขอตัวลาไปก่อนสวัสดี